อือหือ คึกคักไง ใช่แล้ว สวัสดีครับ โอ้โห อือหือ ไม่หยุดไม่หยุด ไม่ได้หยุด no no วันนั้นก็ไม่ได้หยุดนะ สบายสบาย สบายสบายไง <laughs> กลัวกลัวนะ <laughs> ถ้าหวานเนี่ย <laughs> เออนะ <laughs> เออ ใช่ ยังมีโต้ตอบกับเขาข้างนอกอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าเนี่ย <laughs> บ่จับมันก่อนแต่ว่าเออบ่เป็นเรื่องเลยนะ ว้าวมาแล้ว เฮ้ย เหรอ มาหรือเปล่า จะอยู่ตรงเนี้ย โอเคโอเคโอเคได้ได้ได้ <laughs> สวัสดีนะครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับเช้าวันพฤหัสบดีที่ 29 รายงานวันแล้วก็พยากรณ์อากาศก่อนนะครับศูนย์รักช้างไทย ครึ้มมากวันนี้ ฝนจะตกมาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับแต่บรรยากาศดีเย็นสบายไม่ร้อนนะครับเย็นสบายไม่ร้อน วันนี้ก็ มาตอนเช้า ไม่ได้มาหาพ่อพลายตอนที่ออกกำลังกายนะครับไม่ได้มานำเสนอ หลายครั้งแล้วนะ เลยวันนี้มานำเหนือสักหน่อยนะครับ <laughs> Good morning นะครับ Good morning everybody นะครับ Good morning everybody นะครับ พ่อพลายกำลังมาออกกำลังกายได้หนึ่งรอบนะหนึ่งรอบเมื่อกี้ถาม ควานละถามพี่ปิวถามนุกละ หนึ่งรอบนะครับหนึ่งรอบ หนึ่งรอบหนึ่งรอบ เน่ ยกขาได้ดี นี่ขวาผมก็ได้ ซ้ายผมก็ได้นะครับ นะมูทูบอกว่ายกได้ทั้งซ้ายทั้งขวา เดินโชว์ดีๆนะครับ เดินโชว์ดีๆ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ And good morning to everybody and welcome to the live streaming of the Thai Elephant Conservation Center on the Thursday 29, Thursday 29 for today. It's very, very cloudy day and it's good because it's not hot temperature for an elephants to practicing to step across the obstacle over here. And also many elephants feel very relaxing, enjoying with the rain and also the mud bath in the own area. นี่เดินดี สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับผม สวัสดีนะครับ นะเช้านี้มีกำลังใจทำงานนะครับ ได้ดูสุดหล่อนะครับ สามหล่อนะครับ อยู่ข้างล่างนี่สามหล่อหรือสามหนุ่ม สามหนุ่มสามมุม <laughs> หล่อลงหลิ่งมาตั้งแต่เช้าเลย <laughs> เออ อ่านนะ ฮันฮัน นุกบอกฮันฮัน นะพ่อพลายเก่งที่สุดใช่ไหมพี่นะ บางทีที่ไปโดนน่าจะเป็นขาหลังนะครับ จริงๆแล้วคือพอเขาก้าวเขายืนอยู่ห่างๆเนาะมันก็เลยไปสะกิดบ้างอะไรอย่างงี้ ไม้ก็จะมีเหมือนเกือบตก แต่จริงๆไอ้นี้นะจริงๆเขายกได้ดีมาก วันนี้หมาน้อยจะเข้ามาหา <laughs> ยกขวา ใช่ ใช่ <laughs> นะครับเล หล่อทั้งสามนะครับ หล่อทั้งสาม แต่เมื่อเช้านี่หล่อลิงใช่ไหมนุกบอกหล่อลิงไหลลงมาจากดอย <laughs> หล่อลิง ยกขาได้สูงมากนะครับได้ทั้งซ้ายได้ทั้งขวาเลย ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย นะ ได้เห็นทุตั้งแต่เช้าชื่นใจใช่ไหม <laughs> ไส้กรอกอย่าวิ่งตัดหน้าพี่ทุนะเดี๋ยวไส้กรอกวิ่งไปตรงนู้นละไปหาเพื่อนอีกสองตัวตรงนู้นละ อะไรนะ มาม่าสิครับ <laughs> สดน้ำร้อนๆนี่ บรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้ นี่โอ้เฮ้ย มีการสื่อสารกันตลอดนี่ ดูแบบ close up เลยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่ อารมณ์ดีหรือเปล่าเนี่ยนะ เดินไปร้องไปตลอดเลยนะ The Peacock Voice นะครับ นะที่ศรีลังกาเขาก็จะเรียกเป็น Peacock Voice เหมือนกันนะ เสียงเขาเหมือนนกยูงเขาคิดเหมือนกับเราเลย <laughs> เหมือนกันเลยรู้สึกอย่างเดียวกัน นะ Peacock Voice Beautiful sound นะครับ very very beautiful sound ไปแล้วเหรอ ขึ้นแล้วนะ ขึ้นแล้ว โอเค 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 ได้เลย นะอันนี้เดี๋ยวเขาจะเดินขึ้นข้างบนแล้ว นะเดี๋ยวเขาจะเดินขึ้นข้างบนแล้วนะครับ บนพื้นที่โรงรักษาเนาะอันนี้เดี๋ยว ก็จะขออนุญาต say goodbye <laughs> bye.